จังซี่นี่ว่าไว้เท่าไดครับ
49,000ครับแม่นี่
49,000วัวท้องนะครับเอา49,000สำหรับวัวท้องแบบนี้สีแบบนี้ก็ถือว่าหนาต่อรองแล้วครับพี่น้องครับท้อง4 เดือนแล้วท้องกับพ่อใดครับนายหนูตัวนี้
กับสติงเล่ครับ
สติงเลเด้อครับพี่น้องครับคู่นี้บัดนี้ว่าเท่าไดครับนายหนู
ว่าไป69,000ครับ
69,000เด้อครับพี่น้องครับได้งัวแม่ลูกตัวเมียนะครับเนาะ นี่แหละเบื้องแข้งเบื้องขาจากบัวใดงัวสิดีดปากบุญสู้พี่น้อง <laughs> บอกดูสิ อ๋อนี่แหละ
นั่นนิดนึงครับนี่ห้อยแวงครับ
หูแวงนิดนึงมาสั่นพี่น้องเอาอย่างอื่นบ่มีตำหนิเด้อครับพี่น้องครับ
ครับ
ก็สิมีแต่หูส่วนหน้าที่แวงไปนิดนึงเนาะก็สิแกงผักขี้เหล็กคือเก่าแหละพี่น้องครับนี่
ครับใส่แกมพระกิเล็กคือเขา
ช่วงนี้แกงผักขี้เหล็กคือเก่าเนาะ
หางจะเขินจังหน่อยครับตัวนี้
ปลายหางมันขาดบ่
ครับปลายหางมันวินนิดนึงครับ
ปลายหางมันวิ่นนิดนึงนะครับพี่น้องครับเอาไปตัดเพื่อแกงขี้เหล็กมั้งครับ
ครับผม ครับ
ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเช้าวันพฤหัสที่ 17 เดือนกุมภาพันธ์ปี 65 นะครับพี่น้องครับก็เป็นคิวของนายนุฟาร์มนะครับเด้อนี่แหละผู้ใดรอคอยติดตามงัวจากนายนุฟาร์มอยู่นะครับพี่น้องครับกะสิพามาเอาในคลิปนี้มื้อนี้มีงัวทองมาให้นี่จำนวนมากเยอะแยะเลยเด้อครับพี่น้องครับนี่ทั้งทองสาวนะครับมีแม่ลูกน้ำนะครับพี่น้องครับทองนี่ก็คือตรวจทองแล้วทุกๆตัวนะครับซึ่งนายนุฟาร์มนี่ครับพี่น้องพิกัดกะอยู่ที่บ้านโคกเจริญตำบลหนองกรุงศรีอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องครับนี่แหละเอามีตัวใดน่าสนน่าเลี้ยงกะสิพามาพูดคุยกันในคลิปนี้ครับเอาสวัสดีครับนายนุครับ
ครับสวัสดีครับ มื้อนี้นายโนมีงัวทองมาฝากหลายตัวครับแล้วก็อนาคตพ่อพันธุ์ตัวหนึ่งแล้วก็แม่ลูกโคมหนึ่งครับผมครับไปชมตัวแรกเลยครับ
ครับ ตัวแรกนะครับเอาก่อนอื่นที่จะถ่ายคลิปนะครับวันนี้บรรยากาศกะครึมๆฝนตกฝนลิ้นนะครับซึ่งก่อนถ่ายคลิปเนี่ยเห็นนายนูนี่เพิ่นกะเอาเลิกเบิกไส้ด้วยครับพี่น้องครับมีการไหว้พระแม่ย่านางก่อนนะครับพี่น้องไหว้แม่ย่านางไหว้พระแม่ธรณีไหว้พระแม่คงคาพระแม่โพธิ์ศพครับพี่น้องไหว้หมดละเจ้าแม่อยู่ที่ไหนนายนุไหว้ให้สุดนะครับลามไปฮอดนายกประยุทธ์ยิ่งลักษณ์และทักษิณหมดละพี่น้องครับ
ครับ
นี่แหละขอบกับคำกล่าวในใจอธิษฐานว่าขอให้ลูกสร้างลูกมาค้าขายร่ำรวยนะครับพี่น้องครับแล้วก็
ครับผม
ผู้ที่ซื้องวดไปจากนายนูนี่ก็ขอให้คำหนาคุณล้างวสันวาพี่น้องครับเอา
ครับผมให้ร่ำให้รวยครับ
ลำลำรวยๆสาธุสาธุ
ครับถูกหวยรางวัลที่หนึ่งทุกคนครับผู้ใดซื้อน้ำนายโนไปครับ
ครับผม
โอเคไปแล้ว พอแล้วนะจ้ะ
เอาตัวแรกงวดสาวเนาะนายนูเนาะ
ชมตัวแรกเลยครับ ครับ
ตัวนี้ท้องครับพอได้ครับสาวตัวนี้
CY096 ครับ
CY096 ผู้ใดอยากจะได้งัวโบเป็นสาวท้องแรกนะครับซึ่งท้องชัวร์ๆเลยเด้อ
ครับ8 เดือนแล้วเด้อครับนี่
ท้องใหญ่ติด CY เด้อครับพี่น้องครับนี่แหละ
ครับ
ผสมวันที่ 21 พฤษภาปี 64 นะครับพี่น้องครับกำหนดคลอดในใบกะ 1 มีนากินน่องเลยครับมีนา65ปีนี้ท้อง8 เดือนแล้วครับพี่น้อง
ครับผม
ผู้ใดอยากจะได้งัวโบดแบบจัดเต็มนะครับพี่น้องครับตัวนี้เลย ส้นสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับแม่หนูตัวนี้
150บวกครับตัวนี้
150 บวกนะครับพี่น้องเอาไปดูใกล้ๆกันครับพี่น้องครับบัดนี้นี่แหละส่วนท้ายส่วนหางเป็นยังไงนะครับ ท้องนี่ก็คือเพิ่นตรวจท้องให้แล้วเด้อครับเด้อตรวจให้แล้ว
ตรวจแล้วครับตรวจท้องแล้วครับ
นมซีหัวนี่แหละครับหางนี่เด้อเอาโตจังสี่ใหญ่ๆนี่ว่าไว้เท่าไหร่ครับนายหนุ
ตัวนี้เปิดไว้เอา59,000ครับ
59,000เด้อครับพี่น้องครับ นี่ละวัวจากนายนุฟาร์มครับพี่น้องครับ นี่ ราคาเกษตรกรจับต้องได้แน่นอน59,000นี่คืองัวท้องนะครับ
ครับ
ท้องแล้วก็เพิ่นตรวจท้องให้แล้วมีคลิปให้แล้วก็ราคานี่ส่งฟรีทั่ว
ภาคอีสานครับ
ภาคอีสานนะครับพี่น้องครับเอาพอให้เบิ่งถ่ายยางจักหน้อยนะครับผม
ไป
นี่
ย่าง
ดูท่าเดินนะครับพี่น้อง
ย่างให้บ่ละหูหลายก็ได้ไปลูกย่าง
มันหูไหลเอาผมจะไล่ตูดไปนะครับพี่น้อง
เออ
นี่ละการเดินการยางว่ามีตำหนินะครับเอานี่ละจากนายนุฟาร์มนะครับเด้อเอาเบอร์โทรศัพท์ครับนายนุครับ
ครับเบอร์โทรศัพท์กับ ID LINE ครับ 0825097965 ครับ Facebook กับนายนุฟาร์มครับผม
นายนุฟาร์มนะครับเฟซตรงนี้ไม่ตีได้พี่น้องเด้อ
ครับนายนุครับ
ตั้งเน้นๆตัวเราที่เบื้องข้างนี่ครับพี่น้องครับ สดๆนะครับพี่น้องงอสาวๆอยู่เด้อครับเด้อ เอาจะให้เบื้องกีบเล็บน้ำครับพี่น้องครับ จอดทำไมลูกจอดก่อนจอดก่อน นี่นั่นแหละกีบเล็บเบื้องใกล้ๆชัดๆเลยครับพี่น้อง อย่าติงคิงเนาะคุณพ่อแดงคุณบอกว่าอย่าติงคิงครับพี่น้องครับนี่ นี่แหละไม่มีตำหนิ59,000ต่อรองเอาครับพี่น้องครับ นี่แหละอยากจะได้มาเอาเลยอ่ะ นี่นะครับเด้อ ตัวต่อไปครับผม
ครับ
สันดังดงดีนะพี่น้อง
มาทางพี่ครับบาทนี่
วันนี้ไปเบิ้งใหญ่ๆเด้อครับเด้อ <laughs> อันคนน่ะสอนล่ามหมดเลยพี่น้องดังโด่งปะนั้น นี่นะครับตัวนี้เฟรมใหญ่ๆเลยนะครับเนาะ
ตัวนี้ท้อง4 เดือนแล้วครับ
ท้อง4 เดือนแล้วท้องกับพ่อใดครับแม่หนูตัวนี้
กับสติงเล่ครับ
สติงเลเด้อครับพี่น้องครับเอานี่แหละครับพี่น้องสีเห็นชัดบ่เพราะว่า มันฟ้าครึ้มฝนตกบักบกสีโลนฟ้าสีห้องเสียงของสีไรง่วไหมพี่น้อง สติงเล201
ขนขิ้งลุกมัดง่วงก็ได้ฝนหนาวคือ
ก็ยังวะ ผสมวันที่10 ตุลา64กำหนดคลอดกะวันที่15 เดือนกันยา65นะครับตัวนี้เป็นท้องที่ใดครับนายหนูครับ
ท้อง3ครับ
ท้องที่3นะครับส่วนสูงตัวนี้นายหนูได้วัดไหมครับตัวนี้
150บวกครับ
150 บวกตัวนี้ใหญ่นะครับเด้อใหญ่ก็ตัวโบดเมื่อกี้พุ่นละพี่น้อง
ใหญ่ ครับใหญ่อ้างดีครับ
ใหญ่ลึกพร้อมตัวนี้เอาเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งใกล้ๆหางลากดินพุ่นละพี่น้องครับตัวนี้เด้อ ดูตัวนี้เลยนี่แหละพ่วงหางครับพี่น้องครับ นี่อยากจะได้แบบนี้มาเอาเลยเนาะ นี่เบื้องถ่ายยางไปน้ำครับตัวนี้นายนุวาไว้เท่าไหร่ครับนี่
57,000ครับ
57,000นะครับอันนี้คืองัวทองนี่พี่น้องครับนี่57,000นี่แหมงัวทองเอามาเอารถ นี่แหละ ผู้ใดอยากจะได้กำลังหางัวทองที่ราคาเกษตรกรจับต้องได้งบหน่อยๆบ่ต้องหลายนะครับพี่น้องครับมาเอาเลยนะครับพี่น้อง นี่เด้อ57,000ตัวนี้มีตำหนิตรงไหนบ้างครับ
บ่มีครับมีแต่หูเพิ่นนั่นนิดนึงครับนี่ห้อยแวงครับ
หูแวงนิดนึงมาสั่นพี่น้องเอาอย่างอื่นบ่มีตำหนิเด้อครับพี่น้องครับ
ครับ
กสิมีแตาหูส่วนหน้าที่แวงไปนิดนึงเนาะกสิแกงผักขี้เหล็กคือเก่าแหละพี่น้องครับนี่
ครับใส่แกมพระกิเลสคือเขา
ช่วงนี้แกงผักขี้เหล็กคือเก่าเนาะโอ้เอาเบิ้งทายยางครับผม เห็นแล้วเบิ้งเห็นแล้วเบิ้งว่าชัดนะครับพี่น้องครับนี่มาเบิ้งหน้าคอกนะครับเด้อนายหนูมีให้เลือกแล้วก็มีทุกวันนะครับพี่น้อง
ครับมาเลือก ครับผม
นี่
ว่าเขาทุกมือครับ
เบิ้งเอา วัวเข้าทุกวันนะครับพี่น้องเอากีบเรียบตัวนี้ดีๆอยู่นะครับเด้อเอาบ่ยาวดอก นี่แหละตัวต่อไปครับผม
นี่ครับ แม่โบดนี่ครับ
ไปดูแม่โบดตัวใหญ่อีกนะครับตัวนี้ก็ติดสูง150กว่าแล้วล่ะพี่น้อง
ครับ
550ได้แล้วล่ะครับ แม่โบดใหญ่นะครับเอา ตัวนี้ ท้องครับพอได้ครับนายหนู
ตัวนี้ท้องครับอัน นี่อย่างเนาะฮะ เดี๋ยวผมเบิ่งก่อนมันหลายใบ
มันหลายใบนะครับพี่น้องเพิ่ง
ผมเขียนไว้อยู่
จับขึ้นมาได้ถือไปได้เอาตัวนั้นแหละ
<laughs> เดี๋ยวผมหาจะเข้ากันได้ครับ
ให้เราหากันพี่น้องครับเอา นี่นะครับเด้อแม่โบ๊ทใหญ่นะครับ
แดงใหญ่ แดงหู
นี่แหละบรรยากาศโดยรวมๆของคอกเพิ่นครับพี่น้องครับแต่ก็สิมีคอกนี่ก็เฮ็ดไม้แล้วด้านหลัง background ก็จะเป็นป่ามันนะครับพี่น้องนี่งัวแดงๆนี่มีหลายตัวเด้อครับเด้อยังมีใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้อีกเด้อครับพี่น้องครับเดี๋ยว ระวังนายหนูหาใบอยู่ในห้องกะทิ
โอ้นี่ ครับ
มาแล้วมันบ่
มาแล้วครับมาแล้ว
แท้อยู่ตรงนั้นบ่ครับนี่
แท้ครับ
ผมบอกหยิบเอาใบแดงมาเลยว่าท่าน อันนี้ท้องกับซุปเปอร์แมนนะครับเด้อแม่โบ๊ทใหญ่นี่ครับพี่น้องท้องกับซุปเปอร์แมนนะครับจากบุญน้อมฟาร์มนะครับเด้อนี่ให้เครดิตเพิ่นนำผสมวันที่3กรกฎาคม64กำหนดคลอดกับ15เมษายน65ครับพี่น้องสงกรานต์
ครับ 7 เดือนแล้วครับ
7เดือนสงกรานต์มือสุดท้ายบ่ต้องเล่นน้ำดอกถ้ากินน่องงัวพี่น้อง
กินน่องงัวเลยครับ
ท้อง7เดือนแล้วสูง150กันเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ นี่แหละเบิ้งทายยางไปน้ำครับพี่น้องครับ นี่ผมจะไล่เบิ้งทายยางแล้วก็สิย่างเบิ้งไทย ห่วงหางใหญ่ๆแบบนี้แหละมักบ่ครับผม ตัวใหญ่ๆจังซี่นี่นายนุวาเท่าไดครับแม่บนนี่
59,000ครับ
59,000อีกแล้วครับพี่น้องครับ ราคาไหนราคาแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนอกจากนายนุฟาร์มนะครับเด้อพี่น้องครับนี่แหละเสร็จสิ้นคำอธิษฐานมือเศร้าเพิ่นกติขายดีดอกพี่น้องครับนี่
ครับสาธุครับ
<laughs> นี่นะครับเด้ออยากจะได้แบบนี้บ่มีตำหนินะครับเนาะ
บ่ครับ
ไม่มีตำหนินะครับเด้อเดี๋ยวให้เบิ้งส่วนหน้านะครับพี่น้อง คือแงกหน้านี้เครียดให้กันดิ ทางนี้ นี่ส่วนหน้าส่วนตาครับพี่น้องเบิ้งเอา บดจัดจ้านทุกส่วนนี่แหละกีบเล็บเบิ้งเอาพี่น้องครับ บัวไม่มีตำหนิดอก นมกะเอาซีหัวอยู่ดอกครับนี่แหละส่วนท้ายส่วนหาง ตัวนี้ลูกที่ใดครับนายหนู
ลูกที่3ครับในท้องครับ
ลูกที่3อยู่ในท้องนะครับเด้อ อยากได้มาเอาเลยตัวนี้นะครับเนาะ
ครับ
เห็นชัดไหมครับพี่น้อง ขันเห็นว่าชากระด้าผมนะครับเนี่ยเด้อนี่ผมก็ได้ปรับปรุงไปเรื่อยๆครับ
<laughs>
ต่อไปตัวไหนครับ
นี่เอาแม่นี่ครับนี่
แม่นี่นะครับเอาตัวนี้ตันๆจักหน่อยพี่น้องครับ
ครับตันๆจังหน่อยนี่
แต่ว่าสีนี่พอตรงของได้แดงดีบักคักครับพี่น้องครับนี่เด้อตัวนี้สีแดงดีนะครับพี่น้องแดงดีแดงใหม่พุ่นละนี่ ตัวนี้ทองนะครับเด้อเอาให้เพิ่นหาใบกันครับพี่น้องครับเอาแบบสดๆนี่ละซอกได้ใบแดงมาเลย
นี่ครับนี่ครับ ได้แล้ว
จะไปเคลียร์กันที่หลังกันได้ดอกเอา
ครับ
<laughs> อันนี้ท้องกับเรดบอยนะครับพี่น้องครับนี่แหละเรดบอยตัวนี้คนกับผสมหลายอยู่เด้ของ จากไอ้นี่ JK110 นะครับ
ครับของวิไลฟาร์มครับ
ของวิไลฟาร์มครับ เอา ตัวนี้แดงดีตันๆผสมวันที่10กรกฎาคม64กำหนดคลอดกับ20เมษายน65ครับผมตัวนี้ท้องที่ใดครับนายนุ
ท้องที่3ครับ
ท้องที่3ส้นสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับตัวนี้
135นะครับ
135ได้เด้อครับพี่น้องตัวนี้แขนอันตันนี้เด้อครับเด้อผู้ใดมักแบบนี้นะครับเนาะ นี่แหละส่วนหางส่วนไทยจังซี่นี่ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
49,000ครับแม่นี่
49,000วัวท้องนะครับเอา49,000สำหรับวัวท้องแบบนี้สีแบบนี้ก็ถือว่าหนาต่อรองแล้วครับพี่น้องครับนี่เด้อ โอ้นายหนูก็ถือว่าเป็นขวัญใจพี่น้องเกษตรกรนี่นะครับพี่น้องครับ นี่นมซี่หัวนี่แหละ
ครับ
อยากจะได้แบบนี้แผ่นหลังหนาเด้อครับตัวนี้เบื้องนนๆจักน้อยครับสำหรับผู้ที่มีงบ 40,000 กว่าอยากจะได้งัวทองนะครับพี่น้อง ราคานี้ย้ำนะครับส่งฟรีนะครับพี่น้องครับส่งให้ฟรีๆเลยครับผมนี่ละ
ครับส่งฟรีครับ
นี่ เอาให้พี่น้องคิดเอาเด้อวันที่17สิซื้อเลขหรือสิซื้องัวครับพี่น้องครับมาเบิ่งเอา <laughs> เอาบอกเรื่องเลขเหรอบนสู้สื่นซีทะเบียนรถเจ้าของ3 ปีท่านออกยากเสียอยู่พี่น้อง นี่ <laughs> ที่แม่นบ่ ที่ล้อมึงเงินดอก
ก็เป็นซื้องัวได้หลายตัวแล้วมา
ได้มอไซค์คันหนึ่งเหรอดิ
<laughs>
เอา ต่อไปครับผม
เอานี่ครับตัวนี้
ตัวนี้
ตัวนี้ก็ท้อง
แดงดีนะครับพี่น้องครับ แดงดี ตัวนี้ก็ท้องสติงเล่อีกนะครับพี่น้องครับสติงเล่ตัวที่2แล้วนะครับตัวนี้แดงดีนะครับเด้อกระทบใหญ่ๆนี่แหละ เอา สติงเล่201มีใบมีหลอดไห้เด้อครับพี่น้องนี่ตัวนี้ ผสม17พฤศจิกา64กำหนดคลอดกับ25สิงหา65นะครับ
ครับ
ตัวนี้สูงอยู่เท่าไหร่นะหนู
ก็148ครับ
148นะครับพี่น้องครับเอาเทียบกับทางพอแดงเอาเพิ่นสูง165เด้อครับพี่น้องครับ
ว่ามัน105อยู่ติ <laughs> ครับบ่ถึงกับเหลือหน่อยเนาะ
ก็ยังว่าบ่ถึงกับเหลือหน่อยหรอครับเอา บ่ถึงกับเหลือหน่อยเบื้องท้ายยางท้ายนี่พี่น้องตัวนี้แดงดีทั้งตัวนะครับเด้อ นี่ส่วนท้ายส่วนจิ๋มนะครับ
ของขาเจ้าของแล้ว
ตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับนายหนู
ว่าไว้75ครับ
75,000เด้อครับพี่น้องครับตัวใหญ่นี่หนังหนาเด้อครับตัวนี้เด้อผู้ใดอยากจะได้หนังหนาๆแล้วก็แดงดีเด้อครับพี่น้องครับแต่ว่าสีในกล้องนี่บ่รู้ว่าพี่น้องจะเห็นได้แบบชัดส่ำใดเนาะครับเนาะ นี่ 75,000มาเอาเลยท้องกับสติงเลเด้อครับเมื่อกี้
ครับผม
นี่
ลูกสองนะครับในท้องลูกตัวที่สอง
ลูกที่ 2ในท้องนะครับเอาส่วนหน้าครับพี่น้องครับเบิ่งเอา นี่เบิ่งใกล้ๆนี่แหละผู้ใดมักแบบนี้มาเอาเลยนะครับเนาะ นี่นะครับเด้ออยากจะได้มาเอาเลย ตัวนี้กับบ่มีตำหนินะครับเนาะ
บ่ครับ
โอ้นายโนเหรียญเฮียนน้อยเหรอพี่น้อง
จัก
นี่นะครับเด้อ
ใบตัวใดเป็นใบตัวใด
ใบ
เดี๋ยวคอยหาไปก่อน
ค่อยๆหาไปที่ละโตครับพี่น้องครับสงสัยอันไหนถึกเป็นในผิดจังโทรถามมาไหมครับพี่น้องมันหลาย
ครับ
นี่
มาพี่ครับบัดนี้มันเห็นตัวพี่ก่อน
เห็นตัวพี่ก้อนเอาตัวพี่ก้อนเหอะ
ครับ
นี่นะครับตัวนี้แดงบักใหญ่เด้อครับเด้อพี่น้องเป็นตัวใหญ่นี่บ่
ครับตัวใหญ่นี่เอาตัวใหญ่นี่ครับ
ตัวนี้150กว่าบักใหญ่เลยเด้อครับพี่น้องแล้วก็แดงดีพร้อมเดี๋ยว
ครับ 150 กว่าครับ
หามุมหาแสงกันพี่น้องครับ
นี่ท้องกาเล็ดด้วยครับนี่
ตัวนี้ทองกาเลต KF68 นะครับผู้ใดอยากจะได้งัวแดงเต็มใบนะครับตัวนี้เลย ท้องกาเลต KF68 นะครับพี่น้องนี่แหละ วันที่7พฤษภา64คือวันผสมนะครับพี่น้องครับเมื่อกินน่องกะวันที่18สิงหา65นะครับพี่น้องครับเอา อยากจะได้แบบนี้มาเอาเลยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปทางนี้ก่อนก็ได้พี่น้องครับ
3 เดือนกว่าแล้วครับ
ตัวนี้สูง150บวกเนาะนายหนูตัวนี้ใหญ่
ครับ 150 บวกครับ
แดงดีนะครับเด้อนี่แหละแข้งขานี่ก็บดจัดได้ละตัวนี้ เอากีบเล็กก็ถือว่างามดีเลยล่ะตัวนี้ครับบ่ยาวครับผม นมบ่ยาวนมสี่หัวนี่แหละหางก็ได้บ่มีดอกบ่มีแซมนะครับพี่น้อง เอา นี่ขณะท้ายคลิปกับหิมะไปปล่อยแล้วพี่น้องเนี่ย
ครับฝนก็ตกลิ้นเด้โอ้
ฝนตกลินนะครับพี่น้องครับ ตัวใหญ่ๆยังสินายหนูว่าเท่าไหร่ครับ
เอาเปิดไว้79,000ครับผม
79,000ตัวอย่างใหญ่นะครับเด้อแดงดีพร้อมนะครับพี่น้องครับนี่มาเลือกมาชมมาเบิ่งเอาครับนี่จะให้ดูใกล้ๆเลยกีบเล็บนะครับพี่น้องเอา หูสั่นหรือหูยาวพอตัวนี้ บ่ยาวเด้อครับผม นี่แหละหูยังครบสองข้างเลยตัวนี้ดีๆอยู่ครับพี่น้องเอา79,000ครับพี่น้องอยากได้มาเอาจากนายนุฟาร์มโซนนี้ก็สิเป็นงัวแดงทั้งหมดเลยนะครับพี่น้อง
ครับผม
ตัวต่อไปครับผม
ครับนี่ครับตัวนี้ลูกแรกครับ
ตัวนี้ลูกแรกนะครับ สติงเลตัวที่3แล้วนะครับพี่น้องครับเสียคือฝันกันเลยตัวนั้น ตัวนี้ก็150ได้บ่
ครับ 150ครับ
เนาะ ตัวยาวพร้อมนะครับตัวนี้แล้วก็แดงดีใหญ่ยาวนะครับ
ครับขาใหญ่ครับ
ใส่สติงเลตัวที่3แล้วของคลิปนี้เนาะผสมรอบที่2วันที่5ตุลานะครับ64ก็กำหนดคลอดกับ1สิงหา65นะครับอันนี้ผสม2เทือครับพี่น้องตะบาติดเทือที่2นะครับเด้อ ตรวจท้องแล้วนะครับพี่น้องเอา
ครับ
อยากจะได้ตัวนี้ นี่นะครับตัวนี้ยาวเด้อครับเด้อเอาให้เบิ่งส่วนหน้าก่อนพี่น้อง นี่แหละส่วนหน้าเห็นชัดบ่
<laughs>
ยิ้มมันหวานหน่อยเนาะ เอานายโนตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ว่าไป65ครับ
65,000เด้อครับพี่น้องครับ อันนี้คือวัวท้องล้วนๆนะครับที่ทายมาเนี่ยครับพี่น้องครับ
ครับประกันท้องทุกตัวครับ
ประกันท้องทุกตัวไม่คลิปให้ทุกตัวส่งฟรีหอดของทุกตัวเปิดของรัดเลยพี่น้องครับได้แท้ๆนี่ เอาแข้งขาเป็นยังไงเบิ่งเอา
ครับ
ชอบแบบนี้มาเอาเลยนะครับเด้อ
โบดดีครับตัวนี้
นี่ เอา บดจัดดีตัวใหญ่ยาวหนังหนาอยู่นะครับตัวนี้เด้อสาวๆอันนี้งัวท้องแรกเด้อพี่น้องครับ
ครับควงแรกครับ
สาวๆสดๆเลยนะครับเนาะอยากจะได้แบบนี้มาเอาเลย นี่ เอา แหละเบื้องการยางกีบก็ดีๆอยู่นะครับเด้อ อย่าติงคิงที่ลูก อ่ะ กับบ่มีตำหนิคือกันนะครับตัวนี้เนาะ
ครับผมครับ
ตัวต่อไปนายหนูจะได้ตัวไหนครับ
นี่ครับ
เพราะว่าหยิบใบผสมตัวนี้ขึ้นมาได้ก่อนพี่น้องเอาตัวนี้เลยไปนี่
เอาลูกกันนะลูก
มา ตัวนี้เป็นงัวเท้านะครับพี่น้องครับ ลูกแต่ไม่ลูก มันหนาวอากาศดีอยากนอนติ
นี่ครับ
เอาโอ้มันนี่เม็ดตับใหญ่ตัวพี่น้องกะทิ150คือกันละตัวนี้
ครับ 150ครับ
อันนี้ผสมกับพริกแดงนะครับพี่น้องครับ SK581 นะครับเนาะนี่ก็ถือว่าพอพันธุ์ที่ได้รับความนิยมคือกันนะครับพี่น้อง ผสมวันที่ 25 สิงหา 64 กำหนดคลอดกะ 7 พฤษภาคม 65 นะครับพี่น้องครับอันนี้เป็นท้องที่ใดครับนายหนุ
ท้องที่2ครับ
ท้องที่2นะครับพี่น้องครับตัวนี้ก็ใหญ่ยาวคือกันนะครับเด้อใครอยากจะได้วัวขาวยาวๆใหญ่ๆนะครับมานี่เลยนะครับเด้อเดี๋ยวจะให้เบิ้งนมครับพี่น้อง อึ๊บ นี่สีหัวยังได้บุรุษว่าเห็นบ่เอาเบิ้งกีบครับผมกีบเล็บ ผมกะสิท้ายให้เห็นชัดๆจังซี่แหละก็ให้พี่ให้น้องนี่ พิจารณาเอานะครับพี่น้องครับว่าอยากจะได้แบบใดอยากได้พอพันธุ์ใดแล้วก็ที่สำคัญมีงบเท่าไหร่นะครับพี่น้องครับ นี่นะครับเด้อ
คุยกันกับครอบครัวครับก่อนครับ
คุย
<laughs> โทรมา
ก็ยังว่าคุยกันกับคนในครอบครัวคือเก่าแหละครับพี่น้องครับมักน้ำกันบอจังมาเอานะครับเนาะ
ครับ
นี่เด้อ นี่ละ เอา ผู้ใดถือเลขตื่นเสามื้ออื่นเสาจังเอาก็ได้พี่น้องครับตัวนี้เท่าไหร่ครับแม่หนูนี่
ตัวนี้เอา59,000ครับ
59,000แม่พี่น้องตัวบักใหญ่แม่พี่น้องโอ้ยมาซื้อกันสวรรค์ราคางัวเพิ่นกักแท้มาเอามาเอามาเอานี่ เอาพอให้มันยางเบิ่งจังน้อยนะครับผม
ย่างลูกย่าง
เดินสิลูก เอาเดิน
เดินสิลูก
นั่นเห็นบ่นั่น เห็นบ่59,000ท้องพร้อมบ่มีขาถกขาถอนนี่พี่น้องครับนี่ เด้อใครอยากจะได้นะครับเนาะมีพอพันอยู่เด้อครับเด้อพูน อันนี้ข้อคิดไม่แล้วนะครับเนาะ ลืมถามแน่หนูขายหลีนบ่นี่
ขายหลี
ไทยมานี่อันนี้บ่ได้มาไทยหลินนะพี่น้องครับอันนี้เพิ่นขายอีหลีนะครับเด้อ
ครับ ขายหลีครับราคานี้ครับ
ราคานี้ตัวต่อไปครับผม
นี่เอาตัวยางมาหาเขานี่
เอาตัวพ่อพันธุ์นี่แหละพี่น้องครับเบิ่งเอารูปร่างลักษณะตอนบุญชูเป็นหนุ่มก็แบบนี้เลย
<laughs> งามครับ
รอครับผม
นี่ใบเกิดเพิ่น
แดงคักแดงเนี่ยแท้ เอา แดงดีรออันนี้เป็นลูกของ CY ด้วยครับพี่น้องครับนี่แหละ CY 096นะครับพี่น้องครับเพิ่นกะสิได้แบบเจ้าเนื้อเจ้าหนังมาแบบนี้แหละพี่น้องครับ เกิด14 มีนา 64นะครับงวดท่านถึงปีตัวนี้ไหม
ครับผมเกือบปีแล้วครับ11 เดือนนะครับ
14 มีนาจังสี่ถึง ปีนะครับพี่น้องครับเอาเบื้องหน้าเบื้องไหล่ก่อนเลยพี่น้องครับอันนี้คือลูก CY 096ด้วยครับพี่น้องครับนี่แหละ พ่อพันธุ์ดังระดับประเทศครับพี่น้องขาบักใหญ่ปะ
โอ้ เนี่ย
นี่ขาบักใหญ่เบื้องกี่เบื้องเล็บครับพี่น้องครับ
หูคักได้ตัวนี้
หูเชื่องเชื่องนะครับพี่น้องครับ
พวกนี้ หนังคอคนนะ
อ๋อหนังคอ จะกัดไอ้ได้หรือลูก <laughs> ยิงเขียวไม่เบีย นี่ นั่น โอ้ยตัวนี้สิมา
เฮ็ดน้อง
ตำน้อง เอาอนาคตพ่อพันธุ์นี่นายหนุว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ว่าไป45,000ครับ
45,000ตัวอย่างใหญ่เบื้องขาได้พี่น้องเด้อ
เบิ่งขาคนนะครับ
ขาใหญ่คักใหญ่เนี่ย
<laughs>
เบิ่งเนื้อเบิ่งหนังเบิ่งกีบเล็บใกล้ๆนี่แหละครับพี่น้องครับเอาใกล้ๆไปเลย
สูงเกือบ104เลยครับงวดนี้
ตัวนี้แมนโยดอกสูงเกือบ104พุ่นนะครับพี่น้องครับเห็นแบบจังสีมันลึกไหมครับมันเลยเป็นทรงบ่สูงเนาะจริงๆแต่ว่าโตสูงอยู่เด้อ
แมนครับ ครับ
อ่ะนี่ มันสู้ตีเบิ่งในดากดำบ่นั่นเบิ่งเอา นี่ไข่กระดำๆนี่แหละพี่น้องครับ เอาพ่วงหางพี่น้องเบิ่งเอา 45,000ตัวเนาะ
ครับแมนครับ
มาต่อมาลองเอาครับพี่น้องครับ อยากจะได้วัวจากนายนุนะครับแม่ลูกกับมีไห่เด้อครับเด้ออดใจรอไว้ครับพี่น้องครับอดใจรอไว้ได้เบิ่งแน่ๆล่ะแม่ลูก นี่แหละสวยๆหล่อๆนะครับเนาะ เอาครับมักตัวใดชอบตัวใดมาเอาเด้อพี่น้องเด้อ ตัวต่อไปครับผม
ครับครับเอาตัวนี้ครับ
ตัวขาวเนี่ยปะ
ครับตัวโบสนี่แหละ
ตัวขาวก็150กว่าเด้อครับมันเกิน150แล้วเด้อพี่น้องนี่
เกิน150ครับ
ประมาณ153ได้นะพี่น้อง บด
ท้อง4 เดือนนะครับ
ขาวๆ อันนี้ท้อง4 เดือนกับ CY133 เดี๋ยวเด้อครับพี่น้องมันเบยนั่นหนูซอยกันทำมากินจับไว้
เอา
ผมจะเอาไว้ทางนี้
อ๋อ
ต้องถอยมาไกลพี่น้อง
เอา
CY133 นะครับเด้อที่ผสมไว้กับ แม่นี่นะครับเนาะ ผสมวันที่12 ตุลา64กำหนดคลอดกับ25 สิงหา65ครับพี่น้องขันผู้ใดเอาไปหลายตัวนี่กินน่องว่าท่านเลยพอมันสึกขอดหมองช่วงเดียวกัน
ครับแม่นครับคลอดไล่ๆกันครับ
นี่นะครับมีใบมีหลอดให้ด้วยครับนี่หลอดเขียวๆนี่พี่น้องนี่150 กว่าท้องที่ได้ครับตัวนี้
ท้องที่3ครับ
ท้องที่3นะครับพี่น้องครับนี่แหละลูกที่3นี่ท้องชัวร์ๆนี่แหละผู้ใดมักแบบนี้นะครับตัวนี้ขาวแล้วก็ดำดีนะครับเด้อเครื่องบดทั้งหน้าทั้งหูทั้งขาครับผม นี่แหละเล็บ หุ่นดำหัวนมครับผม ท้าย นี่ส้นไทย บ่มีตำหนินะครับนายหนูเนาะ
บ่ครับ
ตัวนี้ว่าเท่าไหร่ครับ
เปิดด้วย62ครับ
62,000นะครับ ว่า50,000กว่ามี60,000กว่ามีแต่ตัวใหญ่ๆแม่พี่น้องอยู่นี่แม่เอาอันนี้เพิ่นตรวจท้องให้เลยเด้อครับเด้อย้ำนะครับบางคนอาจจะเลื่อนมาเบิ่งตรงนี้ว่า62,000นี่คืองัวท้องนะครับพี่น้องครับ
ตรวจแล้วครับ
วัวท้องแล้วก็ดูท่าย่างครับผมย่างย่างย่างลูกย่างเร็ว ไปเอาเข้าคอกได้บอกพอ นี่ท่าเดินนะครับจิ้มดำดีนะครับเด้อ นี่นะครับฝนตกแล้วก็อย่าเข้าคอกเนาะ นี่นะครับไม่มีตำหนิตัวใหญ่มากครับผม นี่ ตัวต่อไปครับผม
ตัวนี้เอาไปครับ
ตัวนี้ท่านได้เอาดอกครับผม อันนี้ให้มาสู้
นี่ครับตัวนี้ <laughs> ตัวนี้ทองครับ
ตัวนี้ท้องนะพี่น้องครับ
ทองคือกันนะครับ
เอา นี่แหละอันนี้คือวัวท้องนะครับตอนนี้ฝนตกด้วยพี่น้องครับนี่ให้กำลังใจกดไลค์ให้หน่อยกดฟรีๆครับผม อันนี้ผสมKF31 ท้องแล้วด้วยครับพี่น้องครับท้องกับ KF31 นี่แหละ ตัวนี้ ผสมวันที่13 เดือนพฤศจิกา64กำหนดคลอดกับ4 กันยา65ด้วยครับเด้อพี่น้องเอาตัวนี้ท้องชั่วนี่เป็นท้องที่ไหนครับ
ท้องที่2ครับ
ท้องที่2นะครับพี่น้องครับ นี่แหละส้นท้ายส้นจิ๋มตัวนี้แดงดีทั้งตัวคือกันนะครับเด้อ
ครับผม
ดูใกล้ๆไปเลยนะครับเนาะนมกะซีหัวครับผมเอานี่แหละเบิ้งเอานะครับอยากจะได้แบบนี้ กีบเล็บดูเอาเลยนะครับเนาะ นี่เบิ้งเอาตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องตัวนี้สูงเท่าไหร่ครับ
สูง150นะครับ
50 ได้เยอะพี่น้องครับตัวนี้ก็ได้
ครับ
เอา มักแบบนี้มาเอาเลยนี่ส่วนหน้าผู้ใดอยากจะได้ลูกกระทบนะครับ นี่แดงดีนะครับเด้อตัวนี้มาเอาโลดพี่น้อง เอาตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับนายหนู
ว่าไป75ครับ
75นะครับพี่น้องครับ75,000นะครับเนาะ ให้เพิ่นได้เท่าใดก็ว่ามาครับพี่น้องครับนายหนูเราบอกง่าย
ครับผมต่อรองได้ครับเว้าง่ายคือหยังเนี่ย
ต่อรองได้นะครับพี่น้องครับ ต่อรองได้เว้าง่ายนะครับส่งให้พร้อม
หางจะเขินจักหน่อยครับตัวนี้
ปลายหางมันขาดว่ะ
ครับปลายหางมันวินนิดนึงครับ
ปลายหางมันหวินนิดนึงนะครับพี่น้องครับเอาไปตัดใส่แกงขี้เหล็กมั้งครับ
ครับผม ครับ
<laughs> เอานี่อยากจะได้มาเอาครับพี่น้องครับ แต่ว่าอย่างอื่นบ่มีตำหนินะครับเด้อ
ครับบ่มีตำหนิครับ
ขาบ่ถกบ่ทำก็คือยืนดีแต่ละยางจะบาดในเพียงโลกอึ๊บ
ไปย่างลูกไป
ยาง ถกขาเป็นไงบาดเนี่ย
ทกขาให้เพิ่นเบิ่งกันนะลูก
ฮึบ หวน
นาน
นั่นเห็นบ่ ไม่มีปัญหาตำหนิขาทกขาถอนนะครับผมอยากได้มาเอาเลยนะครับพี่น้องครับผู้ใดหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วโทรเลยเด้อพี่น้องเด้อว่าสั่นบ่ทันนี่หลีนี่ก็จะได้โตไม่พุ่นละกันตัวนี้บ่ทัน
ครับเอาแม่ลูกครับแม่ลูกมาหน่อย
อันนี้เดี๋ยวเอาไปก่อนเนาะ
ครับนี่แม่ลูกนี่
โอ้แม่ลูกนี่ติ
ครับพี่แม่ลุยลูกมัน
โอ้ยเป็นสาวอยู่ก็ได้ลูกก็ตินี่แม่ลูกใหญ่แล้วแม่พี่น้องเอา
ครับ
มาเอาไอ้งัวโบดแล้วก็เป็นแม่ลูกเด้อครับพี่น้องครับอยากจะได้มาเอาเลย
ไปหาแม่จะเข้ากันนะลูก
แม่เท่าโบดตัวนี้สูงก็น่าจะ145ได้นะครับลูกแดงดีนะครับเด้อ
ไป
เดี๋ยวเราจะพาเบื้องทางนี้นะครับเนาะ อันนี้เป็นแม่ลูกนะครับเด้อ
ครับแม่ลูกนี่ครับลูกเพื่อนครับ
ลูกตัวเมียนะครับเนาะ เอา ลูกของพ่อได้ครับนี่
จักครับเพิ่นไปเที่ยวจักได้จักพอใดมาครับ
โอ้แสดงว่าแม่เป็นคนมักเที่ยวจักหน่อยแล้วก็ได้บ่จักพอพี่น้องเอาธรรมดา
ครับ ครับ
สูงกับ430ได้แหละลูกมันนี่พี่น้อง
ครับ
เอาแม่145 บวกอยู่ดอก
แต่ว่าแม่เพิ่นผสมไว้แล้วเด้อครับเนี่ย
แม่ผสมแล้ว
ครับผสมแล้วครับ
นี่นะครับเด้ออันนี้ก็คือเป็นพอที่ถูกต้องตามกฎหมายเด้อปีศาจแดงบัดนี้พี่น้องมีใบมีหลอดให้นะครับพี่น้องเอาอยู่ในท้องนี่ก็ผสมไว้วันที่11
ครับ
มกราบ่ มกรา65นะครับเพราะว่า
ครับผมก็ผสมได้เดือนนึงครับ
กำหนดคลอด31 ตุลากะผ่านมาแล้วเป็นเดือนนะครับพี่น้องครับเดือนหนึ่ง
ครับเป็นเดือน
กะร้อนรุ่นครับพี่น้องครับ
ก็รุ่นครับ
นี่อันที่บ่ได้รุ่นก็คือลูกแดงๆนี่แหละครับผม เอานี่เบิ่งเอาแข้งขาดำไอ้ตัวนี้บดดีนะครับพี่น้องครับ
บดดีครับ
ก็ให้พี่น้องนี่เบิ่งไปน้ำนะครับเด้อว่าแม่ตัวนี้สีแบบนี้ให้ลูกมาแบบใดนะครับพี่น้องครับ
เบิ่งลูกเพิ่น
ให้ลูกสีแบบใดเนื้อหนังแบบใด แต่ว่าอันนี้นี่ บ่มีพอครับพี่น้องสมัยเป็นสาวไปเล่นพัทยานี่ได้มานี่ตัวนี้
ครับเขาได้มาได้
ได้ลูกตัวนี้มานี่แหละสี
ลูกเพิ่นก็ผ่านศึกมาแล้วครับ
หันศึกเป็นลำปีมาแล้วก็หายแล้วนะครับพี่น้องครับ
หายแล้วครับ
นี่แหละ อ่ะ คู่นี้บัดนี้ว่าเท่าไหร่ครับนายหนู
ว่าไป69,000ครับ
69,000เด้อครับพี่น้องครับได้งัวแม่ลูกตัวเมียนะครับเนาะ ก็บ่มีตำหนินะครับ
บ่มีตำหนิครับ
ไม่มีตำหนินะครับ นี่เด้อ นี่แหละเบื้องแข้งเบื้องขาจากบัวได้งัวสิดีดปากบุญสู้พี่น้อง บอกดูสิ อ๋อนี่แหละ อยากจะได้แบบนี้มาเอาเลยนะครับเนาะ 69,000พี่น้องครับ
ครับผมต่อรองได้อีกครับส่งฟรีครับ
ต่อรองได้อีก หมูอยู่ในคอกกับหลายตัวอยู่ด้วยพี่น้องเอาหมูจังสั้นเดนายหนู บ่ออกมาไทยบ่
อันเพิ่นเอาละครับ
เอามาขายรถ
เพิ่นเจ้าของเพิ่นนั่งอยู่
โอ้เจ้าของนางถ่ายอยู่นี่น้องครับ
ครับ
เอาพี่น้องครับนี่แหละคอกหมูนี่เอ้ยคอกงัวพี่น้องนี่ จากนายนุฟาร์มนะครับ
นี่เอาย่างตัวนึงครับ
เอามีที่ไหนนี่
นี่ครับนี่ดิตัวยืนอยู่นี่
<laughs> มันหลายตัวจนลืมครับพี่น้อง
KF31
สุดท้ายเอาตัวใหญ่ๆตัวนั้นตัวนี้พี่น้องครับอันนี้ทองกับ
ครับครับ
KF31 ตัวนี้อาจจะ155เนาะนายนุ
ครับแมนครับ
ส่วนสูงใหญ่เด้อครับพี่น้องครับคุณสูงกว่าคุณพ่อคุณครับ ตัวนี้ท้องกับ KF31 นะครับเนาะ นี่แหละ ผสมวันที่10 สิงหา64กำหนดคลอดกับ22 พฤษภา65นะครับเอาตัวนี้เป็นท้องที่ไหนครับ
ท้องสองท้องสามนี่แหละครับ
ท้อง2หรือท้อง3ตัวนี้ผมจะรอให้พ่อแดงผ้าเหรียญตั้งแต่กันนั่นเนี่ย
โอ้ตัวนี้มันหูขึ้นอย่างนี้
หูเนาะ
ครับ
ท้องที่2หรือท้องที่3เนี่ยครับตัวสูงยาวใหญ่ได้อพี่น้องเด้อเนี่ยคุณพ่อเป็นสูง165นะครับเนาะนี่สำคัญแหละเบิ้งครับนี่เบิ้งเอาโหลดเบิ้งมิดเลย
เงาเงาครับ
ตัวใหญ่ๆยังสินายหนูว่าเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ว่าไป77ครับ
77นะครับอันนี้ตรวจท้องแล้วนะครับเด้อพี่น้อง
ตรวจแล้วครับ
77,000อยากจะได้ตัวใหญ่ขาใหญ่นะครับพี่น้องนี่ เอาเบิ้งเอาเบิ้งกี่เบิ้งเล็บก็ได้ครับพี่น้อง นี่ ตัวนี้ง้อหูหูนะครับพี่น้องเด้อนี่ ปักยาวพร้อมนะครับเนาะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวครับอยากจะได้มาเลย77,000นะครับพี่น้องครับ นี่ก็บ่มีปัญหานะครับน้องกับบ่มีติง
ครับบ่มีตำหนิดอกครับ
เอาเข่าคอกซะพอฝนตกเดี๋ยวนี้
ครับ
เนาะ ไปลูกไปเร็ว มื้อนี้มีแค่นี้บ้างนะหนูครับ
ครับมีแค่นี้ครับ
วันนี้มีแค่นี้นะครับกับบรรยากาศหิมะปล่อยๆนะครับจากนายนุฟาร์มกะสามารถเข้ามาเยี่ยมมาชมได้ ทุกๆมื้อนะครับเด้อนายนุเพิ่นกะสิอยู่นี่แหละครับพี่น้องครับ
ครับนอนถ่ายอยู่นี่แหละครับนอน
นอนถ่ายอยู่นี่แหละ จังได้คลิปนี้ก็ขอขอบคุณนายนุนะครับเนาะ
ครับผมครับครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ